สวัสดีครับ เสร็จแล้วกับชุด 4 ประตูในวันนี้กับชุด EXART Generate 12 นิ้วกับ FORDRenger 2020 XLT นะที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็น Switching นะครับผม มาดูชุดสายนะครับ นี่คือชุดสาย อยู่ข้างล่างนี้มืดหน่อยนะฮะ
ที่ฝัน
นี่มืดละนะครับผม เดี๋ยวดูไฮไลท์ข้างในกันฮะ
เธอคือฝัน
ที่อยู่นี่คือ EX 202นะฮะของค่าย
รักให้ลงใจ คิดว่า
EXART ชุดนี้ขายดีมาก
ไป สอบหาคนที่ฉันที่เจอ
ข้างล่างนี่เป็น Gen Red นะฮะ 6.5 นิ้วนะครับผม
แต่ฉันมันไม่ใช่คนที่เธออยาก
ทั้งฝั่ง ซ้าย
ได้ ก็ฉันมันไม่ใช่คนที่เธอ
แล้วก็ฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวคันนี้มีไฮไลท์นะมีไฮไลท์
กา ร ไม่ใช่คน
Class D
เธอ
1,500.1D นะครับผม 1,500.1D ตัวนี้ขายดีมากกับตัว Class D นะครับ เอาไว้ขับ 12 นิ้วนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น EXART
ว่าไม่อาจฝืนใจใคร
Gen Red 1,200.4นะตัวนี้ขายดีมากนะครับ
ทุ่ม
ซึ่งจะมาแทนตัว 120 แน่นอนนะครับ
ใจ ข้างเดียว
ผม
ต้องสองคน
ไฮไลท์ชุดหลังฮะ
รักจึงเป็นไปให้ฉัน
4 นิ้วนะครับผมแหลมจาน EX 202 แล้วก็
ได้แต่ฝัน ละเมอ ก็ฉันมันไม่ใช่คนที่เธออยากเจอ
ตัว 6.5 นิ้ว ที่ฝังอยู่ ใต้แผงประตูนี้นะครับผมนี
ฉันมันไม่ใช่คนที่เธอ
่ ไฮไลท์สุดก็จะเป็นตู้ 4 ประตูนะครับ
ไม่ใช่คนในฝันที่เธอเฝ้า
ชุด 4 ประตู EXART ขายดีที่สุด
ฉัน
นะครับผม
ไม่ใช่
กับตู้ที่ขยับเบาะแค่ 2.75 นิ้วนะครับ
ต้องยอมรับว่ามันจบลงแล้ว
นี่ นั่งได้สบายนะครับผม กับชุดโปร EXART
ต้องยอ มปล่อยเธอไป
39,900 บาทกับชุด 12 นิ้ว Gen Red นะครับ
เป็น
ซึ่งเป็นชุด
เราก็
ก่อน เดือนที่แล้วนะครับผม คันนี้ที่ผมจะแนะนำคือเพิ่มเติมสุดก็คือ
รักก็จะไป
Bluetooth Hi-Res นะครับผม Bluetooth Hi-Res IFI ผมบอกเลยว่าสุดๆ Bluetooth ที่ผมทำนี่ชิดซ้ายนะฮะ นี่ Bluetooth IFI ที่เรา ฝังไว้อยู่ตรงนี้ลืมไปว่า pre เราไว้ตำแหน่งไหนอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ pre ยังไม่ได้ทำฝาครอบนะครับ บลูทูธตัวนี้สุดยอดแห่งความคมชัดนะครับผม เป็นระบบ Hi-Res Def Audio ผมบอกเลย คันไหนได้ใส่บลูทูธ สุดๆเลย มีปัญหาเรื่องเครื่องเสียงนะฮะ 089 429 3346 089 429 3346 สักครับ ยินดีรับใช้ เจ้านายทุกท่าน รีวิววันนี้แค่นี้ ขอบคุณครับ
ก็ฉันมันไม่ใช่